อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับผมกล้าเหมือนเดิมมาพบกันแบบนี้ทุกวันนะครับฝากหน่อยในช่องทางเราฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกระดิ่งหน่อยนะครับก็คลิปที่ผ่านมาพูดถึงเรื่องของสเปอร์ไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคลิปวันนี้ก็พูดถึงทีมชาติไทยนะครับซึ่งมีเรื่องที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ขออนุญาตพูดก่อนเริ่มคลิปเลยว่าไม่เคยโทรหาใครครับไม่เคยสัมภาษณ์ใครเลยไม่เคยหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นการคิดเองเออเองเป็นการคาดการณ์เป็นการวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดข้อมูลผิดบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยนะครับซึ่ง ก็ประกาศรายชื่อมาก่อนหน้านี้ล่าสุดก็มีการประกาศเบอร์เสื้อก่อนจะไปเตะนะครับในวันที่ 16 นะเกมแรกถ้าผมจำไม่ผิดเตะ 16 เจอคีร์กีซสถานก่อนแล้วก็วันที่ 21 เจอโอมานแล้วก็ปิดท้ายอีกหนึ่งเกมคือเจอซาอุดีอาระเบีย 25 ก็ดูได้ทางช่องไทยรัฐทีวีเขานะครับก็จะถ่ายทอดสดกันมาก็ ดูดีเลยเพราะครั้งที่ผ่านมาเอเชียนคัพเนี่ยเราผ่านรอบน็อกเอาท์ไปได้เข้ารอบ 16 ไปนอนตายตรงนั้นนะครับซึ่งก็ผ่านมาได้แบบบุดบิดในฐานะอันดับ รับคะแนนวุ่นวายเลยอะอันดับคะแนนประตูได้โซได้เสียมั่วซั่วหมดเลยแต่โค้ชโต่ยพาผ่านมาได้เพิ่งปลดตัวโค้ชรายวัชกลางทางเลยครับปลดตรงๆนั้นเลยแล้วก็ตั้งโค้ชโต่ยมาทดแทนหลังเกมแพ้อินเดียเขานะครับก็วันนี้ครับจะมาพูดถึงว่าเบอร์เสื้อที่ประกาศมาของทั้ง 26 คนก่อนการตัดตัวเนี่ยมีเบอร์ที่น่าสนใจอยู่เยอะนะครับ เบอร์แรกที่ผมว่าน่าสนใจโคตรๆเลยนะครับแล้วก็เกริ่นไว้ในหัวข้อแล้วคือเบอร์ 10 เบอร์นี้เป็นเบอร์ของธีรศิลป์ แดงดานะครับซึ่งก็ถูกนำมาใส่โดยศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับถามว่าน้องเลือกเองไหมผมไม่รู้นะผมไม่เคยถามใครเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าเบอร์นี้มันมีความสำคัญต่อน้องแน่ๆเพราะว่าน้องจะกลับมาเข้าแคมป์ ที่วันที่7อะแหละคือพอสโมสรปล่อยก็มาเก็บตัวที่กาตาร์เลยและเขาเป็นความหวังมากๆแต่ถามว่าตำแหน่งการยืนเนี่ย เขาจะได้ไปยืนกองหน้าตัวเป้าไหมอันเนี้ยไม่รู้นะครับซึ่งก็ต้องดูโค้ชด้วยว่าถ้าเกิดโค้ชเองอิชิอิเขาชอบในตัวของเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยก็อาจจะมีการส่งลงทั้ง4คนหมายความว่ามีทั้งเจริญศักดิ์และบวกอีก3คนต่างแดนนะครับทั้งศุภณัฏฐ์ศุภโชคและก็เอกนิษฐ์อะไรเงี้ยเป็น4ประสานแดนบนแล้วค่อยมาว่ากันในตรงกลางว่า2คนจะให้ใครยืนเวียเทพไหมหรือว่าสารัตไหมอะไรเงี้ยก็ให้ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่คือว่า4ตัวบนเนี่ยผมว่า มันน่าจะไม่หลุดจากแบบนี้เป็นลักษณะของ3+1ก็คือ3ตัวจากลีกนอกและก็1ตัวที่จะเป็นหน้าเป้าหรือว่าจะเป็นริมเส้นนะครับซึ่งก็มีคนที่ผมว่าเข้าข่ายคือเจริญศักดิ์ฝั่งขวาหรือว่าจะเป็น ศุภชัยซึ่งคราวนี้ได้เบอร์9นะครับก็คือเขาใส่เบอร์9มาสักพักก็แหละนะครับก็น่าจะเป็นเบอร์ที่คุ้นเคยเบอร์ของ striker นะครับแต่ AK9 ก็เคยใส่เบอร์9แล้วไม่ฮอตเลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องไหมนะครับอ่ะโอเคก็ดูจากเบอร์เนี่ยเบอร์ของน้องแบงค์ศุภณัฏฐ์เนี่ยฝากความหวังไว้เลยครับว่าจะเป็น next number 10 ของเมืองไทยถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้แต่ลักษณะการเล่นก็เป็นอีกแบบหนึ่งถามว่าตอนธีรศิลป์แดงดาในเวอร์ชันดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาก็เล่นเป็นกองหน้ากึ่งปีกนะครับคือเล่นแบบว่ามีความเร็วตอนอยู่ตอนไปที่ไปเก็บตัวกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยคือกระชากหาอย่างเดียว speed ดีวิ่งทำทางแจ่มนะครับแต่พอเราผ่านมานานเนาะด้วยวัยที่เขามีการบาดเจ็บสะสมมาทั้งร่างกายและทั้งขาเข่าเข่าเก็บเจ็บครบเลยก็เริ่มเปลี่ยนสไตล์มาเป็นตัวแท้งตัวยืนบ้างซึ่งก็ทำได้ดีมากนะครับแล้วก็เซนส์บอลเนี่ยช่วยทีมไปเยอะมากซึ่งก็เห็นได้ว่าธีรศิลป์ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาก็เล่นแบบบอลทรงมากขึ้นแล้วก็เน้นการทำทางให้เพื่อนและที่สำคัญคือเขาเก่งในยามที่ไม่มีบอลด้วยผมว่าธีรศิลป์แมตช์นี้ไม่มาเนี่ยโคตรเสียหายกับทีมชาติไทยเป็นอย่างมากเลยก็มองว่าศุภณัฏฐ์นะครับยังคงแทนที่ได้แต่จะเป็นเบอร์10ไปเลยเหมือนที่พี่มุ้ยฝากความหวังไว้เนี่ยผมว่าน่าจะยังต้องให้เวลาหน่อยแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบความเหมาะสมแล้วถ้าเกิดไม่มีใครต่อล้อต่อเถียงเนี่ยผมว่าเบอร์10ก็ควรอยู่ที่หลังของเขาแล้วแหละดีที่สุดแล้วเป็นความหวังใหม่ของทีมชาติไทยโดยแท้จริงนะครับอ่ะก็นอกจากเบอร์นี้ก็มีเบอร์9ของศุภชัยสุภโชคใส่เบอร์เดิมเบอร์7นะครับ แล้วก็มีนักเตะที่ใส่เบอร์หลักของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยก็ทั้ง นิโคลัสมิเคลสันเบอร์12นะครับ เจริญศักดิ์เบอร์13เขาใส่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มี คนอื่นๆที่ใส่เบอร์ตัวเองก็มี วีรเทพป้อมพันธ์เบอร์18นะครับกฤษฎาการเป็นเบอร์5เจ้าอุ้มเชียร์ทองกัปตันทีมเนี่ยใส่เบอร์3นะครับยกเบอร์2ให้น้อง สันติภาพจันหง่อมนะครับแล้วก็มี6สารัตก็คือเดิมๆอ่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร วอชิตใส่เบอร์24เหมือนตอนอยู่ชลบุรีนะครับแล้วก็มี อื่นๆที่เติมมาก็ไล่กันไปตามนั้นนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับต้องหั่นออกมา3คนต้องดูว่าใครจะเป็นผู้ที่โดนหั่นไปบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ก็หวังว่าทีมชุดนี้นั้นจะเป็นทีมที่น่ากลัวก็เป็นถ้าเกิดถามว่าตั้งแต่ยุคท้ายมาโน่ที่เป็นนักเตะชุดที่ดีที่สุดแล้วของทีมชาติไทยเนี่ยแต่ดันพลาดท่าแพ้จีนเนี่ย มันก็ต้องบอกชุดนี้ ก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ squad ที่เรียกมานี่คือต่างจากมาโน่น้อยมากต่างแค่เกมรับอะต่างนิดหน่อยนะครับมีพรรษามามีอะไรมาก็ ดูจะแตกต่างนิดนึงแต่ตัวบนยังเป็นโครงสร้างเดิมแทบทั้งหมดนะครับก็ขอให้ทีมนั้นสร้างความสำเร็จได้ละกันก็จะเชียร์กันประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็จะมีอัปเดตข่าวทีมชาติไทยมาเรื่อยๆครับก็ฝากเหมือนเดิมที่ส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะครับพรุ่งนี้มีบอลเยอะเลยเดี๋ยวมี FA มันมีซันเดอร์แลนด์เจอนิวคาสเซิลน่ะแล้วเดี๋ยวมี วันอาทิตย์เป็นอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอีกคือมันก็มีบอลใหญ่ให้ดูนะไม่เหงานะครับแม้ว่าไม่มีพรีเมียร์ลีกนะก็ยังไม่เหงาละก็คงจะระเบิดเถิดเทิงเหมือนเดิมแถมฟุตบอลใน รายการอื่นๆมันก็เตะปกติป่ะไม่น่ามีปัญหาเพราะบรรดายุโรปมันก็หนีหนาวมาแล้วมันต้องกลับมาเล่นแล้วเกาโชเซเรียอากลับมาแล้วแล้วก็ยังมี อีกมากมายที่ว่ากันนะครับในโอกาสอันใกล้นี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดเต็มระบบกันในวันนี้พรุ่งนี้ทุยนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับผม